เอาละครับท่านผู้ชมครับเราไม่ได้มีรายการใหม่มานานแล้วนะครับวันนี้นะครับผมไปคิดคอนเทนต์มานะครับปิ๊งไอเดียหนึ่งไอเดียมานะครับสำหรับคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ Google Map เนี่ยนะครับเราอาจจะมีรายการใหม่ถ้าเกิดมัน work เนี่ยเรามาลอง อี พี ทดสอบนะครับ อี พี ศูนย์นะครับมาดูกันว่ามันจะ work ไหมนะครับนั่นก็คือคอนเทนต์พิกัดสุ่มมั่วๆนะครับก็คือผมจะโยนไอ้เจ้าตัวเหลืองๆเนี่ยนะครับไปที่ไหนก็ได้บนโลกของเรานะครับส่วนท่านผู้ชมเนี่ยจะมีส่วนร่วมกับผมยังไงนะครับก็แค่พิมพ์คอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมทำอะไรหมุนโลกสามรอบนะครับอยากให้ผมลงมั่วๆไปที่ประเทศอะไรหรือมีวิธีอะไรที่เราจะสามารถสุ่มมั่วแล้วเจออะไรแปลกๆได้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะเลือกสัก สาม สี่ ห้า คอมเมนต์นะครับมาทำใน อี พี ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่า อี พี นี้ work ไหมนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อี พี ทดสอบนะครับเราจะเราหมุนมั่วๆนะครับเอาที่ประเทศที่ประเทศไทยกันเลยแล้วกันครับประเดิมที่ประเทศไทยนะครับประมาณว่าผมจะเอาตรงนี้นะครับสุ่มมั่วๆโยนลงไปกลางประเทศนี้เอาลั่นนั่นไงท่านผู้ชมเริ่มมากระโปะแล้วนะครับจะลงประเทศไทยนะครับเหมือนจะไปลงที่ประเทศญี่ปุ่นอะไรสักอย่างนะครับลงมาในบ่อน้ำสีฟ้าๆไว้ท่านผู้ชมที่ไหนไม่รู้ด้วยท่านผู้ชมนี่ครับสุ่มมั่วเราก็จะเจออะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะลงประเทศไทยแต่ลงมาที่ไหนก็ไม่รู้ด้วยท่านผู้ชมเป็นบ่อน้ำสีฟ้าคามในแอ่งน้ำแห่งหนึ่งนะท่านผู้ชมเราลองขึ้นไปดูดิที่นี่ที่ไหนมันเอาประเทศไทยเหรอเมื่อกี้มันขึ้นมาจากประเทศไทยนะแต่ผมสุ่มมั่วๆนะเอาละครับประเทศไทยอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันวุ๊บมันก็จะลงไปมั่วๆเลยครับผมนะครับถูกกระโดดนะครับมาที่เอ่อเป็นเหมือนชายฝั่งชายทะเลที่ชมวิวไหนสักที่หนึ่งนะครับโอ้ยบันไดไม้อันนี้น่ากลัวมากเลยท่านผู้ชมถ้าตกลงไปในซอกนี่คือมันสูงมากๆเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมก็เหมือนจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่นี่นะครับน่าจะอยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละเพราะว่าชื่อของคนนี้เขาเป็นภาษาไทยนะครับท่านผู้ชมน่าสนใจมากๆเลยเว้ยท่านผู้ชมเห็นไหมถ้าเกิดเราก็โดนมั่วๆครับเราก็จะเจออะไรแปลกๆนะครับเราลองหมุนโลกแบบนี้บ้างนะครับหรือหมุนโลกแบบไม่ดูประเทศก็ได้เนี่ยเห็นไหมหมุนแบบไม่ดูประเทศเลยครับแล้วเราก็ทำการอ่าหลับตาก็ได้เอาตัวนี้ขึ้นมาแล้วผมก็มั่วๆแบบนี้ปุ๊บ อ่ะไม่โดนโทษทีปุ๊บลงมาตรงนี้ปุ๊บมั่วๆปุ๊บ นี่ไม่มองอย่างนี้ก็ได้นะครับเออประมาณนี้ก็ได้นะครับเราจะเป็นว่าพี่หลับตาแล้วก็โยนโยนลงไปที่ประเทศนะประเทศนี้ทวีปโน้นทวีปนี้ก็ได้นะครับเราถูกกระโดดลงมาที่ที่ที่เหมือนจะเป็น ชายฝั่งที่ยื่นออกมานะครับตรงนั้นมีสิ่งผิดพลาดอะไรลอยอยู่นะครับน่าจะเป็นไอ้เสาสัญญาณตรงนี้นะครับมันมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะครับอ่านะครับโอ้โหดวงอาทิตย์น่ากลัวมากเลยดิดวงอาทิตย์เป็นครึ่งครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ฮะมีการสุ่มมั่วนะครับเราก็จะเจออะไรแปลกๆแบบนี้นะครับอืมลงไปที่แถวนี้ที่ปุ๊บชุบปุ๊บ นะครับเรามาอยู่ที่ แยกแห่งหนึ่งนะฮะ โอ้ที่ไหนวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันท่านผู้ชม แยกแห่งนี้ก็เป็นหมู่บ้านทั่วไปนะ ใครจะไปรู้นะครับพอลงมั่วๆแบบนี้ไปเรื่อย อี พี เนี่ยเราน่าจะเจออะไรแปลกๆก็ได้นะครับไม่ต้องแบบไปโฟกัสอะไรนะครับอาจจะไปเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นนะครับมาดูกันว่าพิกัดนี้นะครับมันจะมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับเป็นหมู่บ้านน่าจะเป็นหมู่บ้านแถบชนบทอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มีรถจอดอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยฮะ นี่ดูดิเต็มไปหมดเลยนะครับอืมไม่น่าจะมีอะไรนะ ประมาณนี้นะครับผู้ชมเรามาอีกสัก หนึ่งพิกัดละกันนะครับลงมาทางอ่าอเมริกาทางนี้บ้างนะครับลองโยนตัวเองมั่วๆลงไปนะครับเพื่อจะเจออะไรเจ๋งๆฟ้าว ลงมากลางถนนนะครับ ในไวโอมิงนะท่านผู้ชม เนี่ยนี่คือถนนในไวโอมิงเราก็ดึบไปดูซิมีอะไรไหมอ่ะ ก็นะครับเป็นถนนที่มีอะไรวะเนี่ย มันเป็นนกเหรอ เป็นรูปปั้นของหมีนะครับแล้วก็เป็นเหมือนนกอะไรสักอย่างหนึ่งที่ มันมีหางแปลกๆด้วยนะครับอืมน่าสนใจจริงๆเลย อืมไหนดูซิโอ้โหบ้านเมืองทั่วไปนะครับ สนุกกันท่านผู้ชมเอาอีกสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับลองหมุนๆไปทางเอเชียนะครับทางนี้แล้วกันแล้วเราลองแบบบุ้ง โดนไปได้ฟิวนะครับอินเดียเหรอ เราทุกกระโดดลงมาในอินเดียแล้วมีชายสองคนนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับไม่รู้ว่าเขานั่งทำไมนะฮะ อู้มีจักรยานนะครับแสดงว่าสองคนนี้เขานั่งจักรยานมาแน่เลย มีลงมีเรืออะไรแบบนี้นะครับนี่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แล้วผมไปได้รัวๆเลยเนี่ยแต่จริงๆท่านผู้ชมที่เราไปได้รัวๆเลยเพราะว่ามันพิกัดหนึ่งเราใช้เวลาน้อยมากเลยครับเรามั่วๆก็โดดซุ่มลงไปเราก็จะเจออะไรแบบเนี้ยนะครับเฮ้ย โดนมั่วๆมาที่ไหนวะเนี่ยเป็นเหมือน เอ่อปราสาทเก่าเลยครับปราสาทเก่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เข้าไปดิเพื่อจะเจออะไรโอ้โหน่ากลัวว่ะ เฮ้ยนี่น่ากลัว มีนกบินอยู่ข้างบนตรงนั้นนะครับ เป็นเหมือนแบบปราสาทโอ้โหน่ากลัว ถ้ามาตอนกลางคืนนี่มีหลอนนะผู้ชม เราก็ออกมาดูสิออกอีกได้ไหม โอเคเอาตรงนี้มาดูโอ้เป็นเหมือนแบบ โบราณสถานเป็นปราสาทเก่านะครับน่า น่าจะมีแบบการเข้ามาอยู่ในนี้แล้วก็มีคูน้ำคุ้มกันนะครับแบบการโจมตีเข้ามาใช่ไหมเขาจะต้องต่อสู้จะต้องผ่านคูน้ำนี่ก็เป็นปราสาทคุ้มกันนะครับน่าจะมีการทำสงครามอะไรกันแบบนี้ด้วยเคยเห็นในหนังบ่อยๆเนอะคือโดนผมว่าเจออะไรแบบนี้ด้วย น่าสนใจจริงๆนะฮะผู้ชมเราลงมาอ่าหมุนมั่วหมุนมั่วฟุบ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 แล้วก็โดนฟุบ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  ปามโอ้ยโอ้โหท่านผู้ชมแล้วก็โดนมามั่วๆนะครับเจอ อ่า วิวอันสวยงามสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับโอ้สามร้อยหกสิบองศานะครับ มีคนสองคนยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้เราก็ขอจบกันไปนะครับกับพิกัดมั่วๆนะครับกับวิวอะไรแบบนี้นะครับโอเคท่านผู้ชมครับนี่คือรายการใหม่นะครับไม่รู้จะ work หรือเปล่าไม่รู้ท่านผู้ชมจะ enjoy จะสนุกไปกับเราหรือเปล่านะครับช่วงนี้ยอดวิวตกมากๆนะครับคงจะต้องออกจาก comfort zone หาอะไรทำใหม่ๆเดี๋ยวขอไปคิดก่อนนะครับอาจจะมีรายการงอกมาสักสองสามรายการนะครับไม่รู้ว่าผมทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ work นะครับยังไงถ้าเกิดชื่นชอบเนี่ยก็กดไลค์กันหน่อยนะครับเพราะว่าการกดไลค์เนี่ยมันจะเป็นการบ่งบอกนะครับว่าเออชอบผมชอบครับพี่อะไรเงี้ยนะครับใครที่ดูเฉยๆไม่ได้คอมเมนต์อะไรเงี้ยนะครับก็ช่วยกดไลค์กันดีกว่านะครับกดไลค์เข้ามานะครับถ้าเกิดมัน work เนี่ยทำต่อนะครับหวังว่า มันจะถูกใจสักรายการแหละนะครับเดี๋ยวไปหาคิดคอนเทนต์ก่อนนะครับต้องต่อสู้กับอัลกอริทึมของ YouTube นะช่วงนี้โหดร้ายกับยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะครับบางช่องแบบล้าน sub นะครับก็ยังมี ยอดวิวหลักหมื่นก็ยังมีนะครับเราแบบหลักห้าแสน sub เนี่ยมียอดวิวหลักพันบางคลิปไม่ถึงพันแล้วสมัยนี้โอ้โหยากมากเลยครับเดี๋ยวท่านผู้ชมวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ